มีอีกหนึ่งอย่างที่ทางเยอรมันยังไม่สามารถทำได้ก็คือ เขายังไม่สามารถพิชิตอังกฤษได้ อังกฤษก็ยังยืนตนงทนงตนอย่างท้าทายต่ออำนาจของนาซีเยอรมันอยู่ ฮิตเลอร์เองก็ มีความต้องการที่จะ เปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนเป้าหมายของเขาในการพิชิตยุโรปเนี่ยจากการพิชิตอังกฤษเนี่ยไปเป็น รัสเซียแทนหรือสหภาพโซเวียตนะครับในตอนนั้น นะครับ
เปิดศึกสองด้าน
ครับใช่ครับ
ในขณะที่ยังไม่สามารถพิชิตอังกฤษได้ก็ยังไปเปิดกับสหภาพโซเวียต
ใช่ครับ
ครับ วันนี้มาคุยกับกูรูด้านสงครามโลกครั้งที่สองครับถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของสงครามเริ่มต้นกันที่สตาลินกราดเป็นตอนแรกครับ สวัสดีครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับซึ่งเป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันรายการแฟนพันธุ์แท้สงครามโลกท่านอาจารย์ปัญญาณัฏฐ์ ณัธยาธรนินทร์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์เบนนะครับวันนี้อาจารย์เบนซึ่งถือว่าเป็นกูรูด้านสงครามโลกเลยนะครับของประเทศไทยคนหนึ่งเราจะมาพูดคุยกันเรื่องราวของจุดเปลี่ยนสงครามโลกครั้งที่สองซึ่ง ผมทราบมาว่าอาจารย์เบนเนี่ยนะครับท่านศึกษาสงครามโลกมานาน
ครับ
ครับอันแรกก่อนเลยชุดครับอาจารย์ชุดนี้เป็นชุดอะไรครับอาจารย์
เอ่อชุดที่เห็นนี้อยู่นะครับเป็นเป็นชุดเครื่องแบบของทหารอังกฤษ
ครับ
ยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเขาเรียกว่าชุดเอ่อ Pattern หนึ่งเก้าสามเจ็ด หรือ
อืม
พี สามสิบเจ็ด นะครับเป็นชุดเอ่อทหารของอังกฤษที่จะใส่ในการปฏิบัติงานในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะครับส่วนเครื่องหมายนะครับที่ติดอยู่ตรงแขนเนี้ยนะครับ
ครับ ครับผม
มันจะเขียนว่า number ten Commando นะครับ
อืม
แล้วก็ตราเครื่องหมายอันนี้ คือหน่วยนี้เนี่ยมันเป็นหน่วยคอมมานโด นะครับคอมมานโดอังกฤษ คอมมานโดอังกฤษเนี่ยเขาจะมีหน่วย อยู่ทั้งหมดสามสิบหน่วย นะครับไล่ไล่เรียงมาตั้งแต่เลขหนึ่งถึงสามสิบเลยแต่ถามว่าทำไมผมถึงเลือกหน่วยที่สิบหน่วยที่สิบของคอมมานโดอังกฤษเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าคอมมานโดอังกฤษหน่วยนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนอังกฤษทั้งหมด เขาเป็นอาสาสมัครจากพลเมืองที่มาจากประเทศที่ถูกกองกำลังอาสายึดครองอยู่
อืม
นั่นจึงหมายความว่าคอมมานโดหน่วยนี้เนี่ยจะมีทั้งคนฝรั่งเศส คนเนเธอร์แลนด์คน นอร์เวย์พวกนี้นะครับซึ่งถูกกองทัพเยอรมันยึดครองประเทศเขาอยู่ แล้วเขาก็มาสมัครเข้าเป็นหน่วยคอมมานโดพวกนี้นั่นจึงทำให้หน่วยนี้เนี่ยเขามีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่า Inter Allied Commando นะครับหรือ พันธมิตรคอมมานโดนานาชาติครับ
อ๋ออันนี้ก็มาถึงอีกคำถามหนึ่งนะครับอันนี้ผมอยากรู้มานานแล้วว่าอะไรเป็นจุดที่ทำให้อาจารย์เข้ามาศึกษาเรื่องสงครามโลกจนกระทั่งวันนี้อาจารย์ถือว่าเป็นกูรูคนหนึ่งของประเทศไทยเลยครับ
เอา ง่ายๆตรงๆก็คือมันมาจากหนังเรื่องหนึ่งนะครับ The Longest Day
อ๋ อวันเผด็จศึก
The Longest Day ใช่ครับวันเผด็จศึกผมเคยดูหนังนี้ตอนตอนเรียนอยู่ป
ครับ
ป ห้า ถ้าเราจำไม่ผิดนะตอนนั้นช่องเจ็ดบิ๊กซีนีมาเขานำหนังเรื่องนี้มาฉาย
ครับ
ผมก็นั่งดูดูแล้วรู้สึกว่าตอนเป็นเด็กดูแล้วดูไม่รู้เรื่องแต่ที่ดูไปก็คือดูเออมันยิงกันมันรบกันมันมันดีไหมอะไรพวกนี้แต่ก็ไม่รู้เรื่องทีนี้พอโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มมาดูใหม่เอ้ยชักรู้เรื่องแล้วเว้ยคนนี้คนนี้ชื่ออะไรอาวุธนี้เขาเรียกว่าอะไรพอนี่พอโตขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งเริ่มมาศึกษาลงไปอีกถึงรู้ว่าคนนี้เขาทำหน้าที่นี้นะอาวุธอันนี้ทำแบบนี้นะเหตุการณ์นี้แบบนี้นะก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเออมันชอบมัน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 ไอ้หนังเรื่องนี้มันจุดประกายให้เราให้มันทำให้เรารู้สึกว่าเอออยากจะศึกษาต่อเรื่องราวมันเป็นไงทำไมมันถึงต้องรบกันแบบนี้
อืม ครับ ทราบว่าอาจารย์มีหนังสือด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีทั้งหนังสือ มีทั้งเพจ มีทั้ง Facebook
ครับ
อยากให้อาจารย์ได้ลองคุยถึงหนังสือของอาจารย์สักนิดหนึ่งครับ
หนังสือที่ผมเขียนนะครับก็พูดตามตรงก็คือผมได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือของผู้การศนิโรจน์นี่แหละ
โอ้โหขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ก็คือหนังสือสมรภูมิสำคัญของฮิตเลอร์นะครับผมมีบทหนึ่งที่ผู้การเขียนเขียนเกี่ยวกับสมรภูมินอร์มังดีนะครับผมอ่านบทนี้อ่านจบแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันคือที่ผู้การเขียนคือเขียนเล่าตั้งแต่ช่วงก่อนวันดีเดย์
ครับ ครับ
จนถึงวันดีเดย์
ครับ
พอผมอ่านจบแล้วผมรู้สึกว่าแล้วแล้วพอหลังจากวันดีเดย์เขาทำอะไรกันต่อล่ะมันก็เลยเกิดแรงบันดาลใจให้ไปศึกษาเรื่องพวกนี้ต่อว่าเอ้ย
อืม
การรบหลังวันดีเดย์เนี่ยมันมันมีอะไรต่อตั้งแต่หลังจากวันที่หกมิถุนายนจนถึงวันที่ปลดปล่อยกรุงปารีสได้เนี่ย
ครับ
ทั้งฝ่ายพันธมิตรและฝ่ายเยอรมันเนี่ยวางแผนการศึกอย่างไรบ้างพวกนี้
อื ม
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เขียนหนังสือที่ชื่อว่าฝ่าสมรภูมินอร์มังดีนะครับ The Breakthrough of Normandy
ครับ คราวนี้ผมทราบว่าอาจารย์มีทั้งเพจนะครับนอกจากหนังสือแล้ว
ครับ
มีทั้งเพจ มีทั้ง YouTube เพจของอาจารย์ชื่อเพจอะไรครับ
เอ่อเพจของผมนะครับมีชื่อว่า War War History with Teacher ปัญญาณัฏฐ์ ณัธยาธรนินทร์นะครับ
ครับ ผมขึ้นตัวอักษรอยู่ข้างล่างนี้นะครับ
ครับผม
ส่วน YouTube อันนี้ผมต้องประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ว่าเป็น YouTube จากกูรูด้านสงครามโลกเลยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมคุณครูเบนปัญญาณัฏฐ์ ณัธยาธรนินทร์นะครับแอดมินเพจจาก War History with Teacher ปัญญาณัฏฐ์สำหรับวันนี้ครับพิเศษหน่อยครับ
ถ้าหากท่านสนใจเกี่ยวกับด้านสงครามโลกนะครับ หรือว่าสงครามต่างๆ อาจารย์ปัญญาณัฏฐ์นี่แหละครับ คือกูรู ฉะนั้นต้องไป subscribe แน่นอนนะครับ subscribe แล้วก็ไปชมนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมจะบอกเลยว่าของอาจารย์ปัญญาณัฏฐ์นี่ลึกแล้วก็ละเอียดนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ พลาดไม่ได้ช่องของอาจารย์ช่องอะไรครับ
ครับ
YouTube
ชื่อเดียวกันกับช่องของเพจนะครับก็คือ
ครับ
War History with Teacher ปัญญาณัฏฐ์ ณัธยาธรนินทร์
ครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็ติดตามผลงานเขียนของอาจารย์นะครับ อาจารย์เขียนลงทั้งศิลปวัฒนธรรมด้วย
ครับผมแล้วก็ยิปซีเวิลด์ด้วยฮะ
นะครับ ยิปซีด้วยนะครับ
ครับผม
ฉะนั้นวันนี้นะครับที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกผมถือว่าเป็นเกียรติกับผมอย่างมากเลยที่อาจารย์ปัญญาณัฏฐ์ให้เกียรติมานะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ
จุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนในสงครามโลกครั้งที่สองครับอาจารย์ สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเราดูแล้วเราก็เห็นว่ามันเริ่มต้นเนี่ยทั้งนาซีเยอรมันทั้งญี่ปุ่นเนี่ยมาด้วยจุดของการได้เปรียบอย่างมาก
ครับ
อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้จุดจบของสงครามเป็นแบบนี้ครับ
คือผมต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเราจะพูดจุดเปลี่ยนโดยการโฟกัสเฉพาะหัวข้อ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทหารอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
นะครับมันก็คงจะเป็นได้แค่มิติเดียวเท่านั้น
อืม
แต่อย่าลืมว่าจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันมีทั้งจุดเปลี่ยนในมิติของการทหาร
ครับ
การเมืองระหว่างประเทศ
อืม
หรือรวมทั้ง คำสั่งหรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้น นะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยมารวมกันออกมาเป็นจุดเปลี่ยน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะเริ่มจากในส่วนของการทหารก่อน
ครับ
นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ไปการเมืองแล้วก็เรื่องที่มันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นจนทำให้เกิดจุดเปลี่ยนขึ้นมา
ครับ
นะครับจุดเปลี่ยนเนี่ยถ้าเรามองในแง่ของการทหารเนี่ยมันจะมีสมรภูมิต่างๆที่เป็นจุดเปลี่ยนในสงครามนะครับ ทั้งในสมรภูมิยุโรป แอฟริกาเหนือแล้วก็ แปซิฟิกนะครับสามอย่างนี้เริ่มจากยุโรปก่อน
ครับ
นะครับยุโรป ยุโรปนี้เนี่ยนะครับในช่วงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ กองทัพเยอรมันเขายกทัพไปรุกรานชาติต่างๆทั่วยุโรป แล้วก็สามารถยึดครองดินแดนต่างๆได้มากมายแล้วก็แผ่ขยายอาณาจักรไรช์ที่สามออกไปอย่างกว้างขวางมากนะครับ ขณะเดียวกันนี้ มีอีกหนึ่งอย่างที่ทางเยอรมันยังไม่สามารถทำได้ก็คือ เขายังไม่สามารถพิชิตอังกฤษได้ นะครับ อังกฤษก็ยังยืนตนงทนงตนอย่างท้าทายต่ออำนาจของนาซีเยอรมันอยู่เยอรมันยังไม่สามารถพิชิตอังกฤษได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ครับ
นะครับแต่ว่าการเมืองระหว่างประเทศในช่วงนั้นเนี่ยนะครับฮิตเลอร์เองก็ มีความต้องการที่จะ เปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนเป้าหมายของเขาในการพิชิตยุโรปเนี่ยจากการพิชิตอังกฤษเนี่ยไปเป็น รัสเซียแทนหรือสหภาพโซเวียตนะครับในตอนนั้น
อืม
นะครับ
เปิดศึกสองด้าน
ครับใช่ครับ
ในขณะที่ยังไม่สามารถพิชิตอังกฤษได้ ก็ยังไปเปิดกับสหภาพโซเวียตอีกครับ
ใช่ครับ ทีนี้ในในในส่วนของการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับความจริงแล้วก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยสหภาพโซเวียตกับเยอรมันเนี่ยเขามีความร่วมมือกันทางการทหาร แล้วก็ความร่วมมือด้านต่างๆมากมายนะครับความจริงเราพูดได้เต็มปากเลยนะว่ากองทัพเยอรมันเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้เนี่ยจนสามารถสร้างกองทัพใหม่อีกครั้งหนึ่งได้จนลุกรานชาติต่างๆได้เนี่ยเพราะความช่วยเหลือของโซเวียต
อืม
นะครับโดยเฉพาะเครื่องบินทิ้งระเบิดต่างๆที่เยอรมันมีอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็มีการวิจัยพัฒนาในดินแดนโซเวียต
ครับ อืม
รถถังนะครับเทคนิคต่างๆพวกนี้ ล้วนแล้วแต่เข้าไปวิจัยแล้วก็พัฒนาในเขตแดนของโซเวียตเพื่อหลบไม่พ้นจากการตรวจของเหล่าบรรดาชาติพันธมิตรที่เขาใช้ สนธิสัญญาแวร์ซายควบคุมเยอรมันอยู่
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโซเวียตให้ความช่วยเหลือเยอรมันเต็มที่ แต่ปรากฏว่า ฮิตเลอร์เขาก็ใช้อุบายทางการทูตนะครับเพื่อหลอกให้รัสเซียตายใจในช่วงหนึ่ง
อืม
ว่าเออเราเราจะเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะ แล้วเราก็จะไม่รุกรานกันและกันนะครับมีการลงนามในสัญญาโมโลตอฟริบเบนทรอป
ครับ
ที่ว่าจะไม่รุกรานกันและกันพวกนี้นะครับแต่ก็เป็นการลวงทางการเมืองระหว่างประเทศอย่างหนึ่งก็คือทำให้อีกฝ่ายตายใจว่า เราเนี่ยจะไม่ไปรุกรานคุณนะครับแต่ว่าเรามีแผนในใจว่าแหละว่าเราจะรุกรานคุณแน่นอน
อืม ครับ
นะครับทีนี้พอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนนะครับ ความฝันของฮิตเลอร์ที่ต้องการจะครอบครองดินแดนของสหภาพโซเวียตเนี่ยก็เริ่มเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา เพราะว่าเขาเริ่มเคลื่อนทัพไปประชิดชายแดนของโซเวียตแล้วนะครับ
อืม
ก่อนจะสั่งให้กองทัพทั้งหมดเนี่ยนับล้านคนนับล้านนายเนี่ยรุกเข้าสู่ดินแดนสหภาพโซเวียต
อืม
นะครับรุกเข้าไปนะครับสามกลุ่มกองทัพ นะครับกำลังพลนับล้าน รุกมุ่งตรงไปสู่กรุงมอสโกของสหภาพโซเวียตนะครับ ฮิตเลอร์เขาเคยศึกษากลยุทธ์และแผนการรบของนโปเลียนมาก่อนในการบุกสหภาพโซเวียต
อืม
นะครับแล้วก็เส้นทางเดินทัพที่ฮิตเลอร์เดินเข้าไปเนี่ยก็ก็เส้นทางเดียวกันกับนโปเลียนนะก็คือเขามั่นใจมากว่าเขาจะพิชิตโซเวียตได้
อืม ครับ
นะครับในช่วงแรกทุกอย่างมันก็ดูจะตรงกับที่ฮิตเลอร์ต้องการก็คือกองทัพรัสเซียหรือสหภาพโซเวียตเนี่ยก็แตกถอยล่นถอยไม่เป็นกระบวนพ่ายแพ้ แต่ทีนี้พอเยอรมันไปถึง เมืองเมืองหนึ่ง นะครับ ที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ วอลกา
ครับ
นะครับเมืองที่ชื่อว่าสตาลินกราด
อืม
นะครับเมืองแห่งนี้แหละครับที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนทางการทหาร ในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับถามว่าทำไมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยแผนที่ให้ดูนะครับ
ครับ
ครับมาดูแผนที่ก่อนนะครับว่าแผนที่แสดงการรุกของฝ่ายเยอรมันที่กระทำในช่วงสงครามโลกที่สองตอนเปิดฉากบุกสหภาพโซเวียตตามแผนยุทธการบาบารอสซานะครับ
ครับ
เยอรมันใช้ทหารทั้งหมดสามกลุ่มกองทัพนะครับกลุ่มกองทัพเหนือกลุ่มกองทัพกลางแล้วก็กลุ่มกองทัพใต้นะครับสามกลุ่มกองทัพ ขณะเดียวกันสหภาพโซเวียตก็มีกลุ่มกองทัพของเขานะครับในการขัดขวางการรุกของเยอรมันตรงนี้
ครับ
นะครับ ทั้งสามกลุ่มกองทัพของเยอรมันเนี่ยรุกไปสามเส้นทาง นะครับกลุ่มกองทัพเหนือเนี่ยรุกไปตามชายฝั่งนะครับมุ่งเข้าไปยึดกลุ่มประเทศตามแถบทะเลบอลติกนะครับ แล้วก็ประสานกับทางฟินแลนด์ที่อยู่ทางเหนืออีกทีนึงนะครับเข้าตีทางเหนือ ส่วนกลุ่มกองทัพกลางนี้นะครับจะมุ่งตรงเข้าไปหากรุงมอสโกโดยตรงเลย
อืม
นะครับ เอ่อและอีกสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่ากลุ่มกองทัพกลางเนี่ยเขาจะ เดินทัพตามเส้นทางเดียวกับนโปเลียนเป๊ะเลย นะครับ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มกองทัพใต้นะครับก็จะบุกเข้าไปนะครับไปยึด พื้นที่แถบทางทะเลดำ นะครับแล้วก็ไครเมียพวกนี้ขณะเดียวกันกลุ่มกองทัพใต้เนี่ยยังมีอีกภารกิจหนึ่งก็คือการเข้าไปยึดภูมิภาคคอเคซัส
อืม
ซึ่ง จะอยู่ลงมาทางใต้ทางด้านนี้นะครับ
ลงมานี่เลยใช่ไหมครับ
ลงมาทางนี้ใช่ครับคอเคซัสอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยบ่อน้ำมัน
อืม
นะครับคอเคซัสอยู่ทางใต้
ครับ
อันนี้เป็นทะเลนะครับทะเลดำอยู่นี้ทีนี้เรามาโฟกัสที่กลุ่มกองทัพใต้ตรงนี้นะครับเขารุกเข้าไปนะครับยึดไครเมียได้แล้วนะครับแล้วก็มุ่งตรงไปสู่คอเคซัสนะครับเยอรมันแบ่งกองทัพบางส่วนเนี่ยลงไปยึดคอเคซัสตรงนี้ นะครับซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยบ่อน้ำมันนะครับ แต่ว่าการเคลื่อนกำลังลงไปยึดคอเคซัสเนี่ยนะครับถ้าเขาตีวงเลี้ยวขวาลงไปเนี่ย ตรงๆแบบนี้เนี่ยนะครับ เป็นอันตรายต่อกองทัพใต้ทั้งหมดเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าคุณไปตีวงเลี้ยวขวาอย่างนี้ลงไปนะครับโดยที่ปีกของคุณเนี่ยจะไม่ถูกคุ้มกันเนี่ยนะครับพวกรัสเซียเนี่ยจะสามารถเคลื่อนกำลังมาตีขนาบคุณได้
อืม
แล้วภูมิภาคคอเคซัสเนี่ยก็มีทหารรัสเซียอยู่แล้วเขาจะตีขนาบคุณทั้งสองทางแบบนี้
ครับ
นะครับดังนั้น เยอรมันจึงจำเป็นต้องยึดเมืองเมืองหนึ่ง ที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำวอลกาตรงนี้นะครับซึ่งก็คือสตาลินกราดนะครับเอาแบ่งกำลังบางส่วนยึดสตาลินกราดตรงนี้ พูดง่ายๆคือว่ากำลังทหารเยอรมันที่ไปยึดสตาลินกราดเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการคุ้มกันปีกให้กับทหารเยอรมันอีกกลุ่มหนึ่งที่ลงไปยึดคอเคซัส เพราะฉะนั้นหลายคนที่มองว่าเยอรมันไม่ควรไปยึดสตาลินกราดแต่แรกแล้วอะไรพวกนี้มันมันไม่ใช่นะเพราะว่า
อืม
ในทางยุทธวิธีแล้วเนี่ยการยึดสตาลินกราดเนี่ยคือการคุ้มกันปีกให้ทหารที่ลงไปยึดคอเคซัส
คือป้องกันตรงนี้ไว้ทหารเยอรมันลงมานี่ทหารรัสเซียก็ลงมาไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับป้องกันเอาไว้นะครับคุ้มกันปีกไว้
ครับ
แต่ทีนี้เราต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งว่า ทั้งสามแนวรุกของเขาเนี่ยนะครับถ้าแนวรุกใดแนวรุกหนึ่งมันแตกเนี่ยนะครับมันจะส่งผลต่อทุกแนวรบหมดเลย
อืม
สมมติว่าถ้ากองทัพใต้เนี่ยเขาถูกผลักดันให้ร่นถอยเนี่ยนะครับ พวกรัสเซียตรงนี้เนี่ยก็สามารถตีวงเลี้ยวขวาขึ้นไปทางเหนือได้ตีหนากลุ่มกองทัพกลางได้
อืม กองทัพกลางได้
ใช่ครับเพราะงั้นถ้าแนวรบของเขาแตกแค่จุดเดียวเนี่ยมันจะเหมือนกับโดมิโนครับล้มหมดเลย
อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูในส่วนของสตาลินกราดก่อนครับทีนี้เราลองมาดูในในภาพนี้นะฮะผมจะจำลองภาพแผนที่ของสตาลินกราดแล้วก็ยุทธบริเวณทั้งหมดนะครับที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือตัวเมืองสตาลินกราดนะครับตรงส่วนนี้นะครับนี่เป็นแม่น้ำวอลกา นะครับแม่น้ำวอลกาอยู่ตรงนี้นะครับกองทัพเยอรมันกองทัพที่หกนะครับกองทัพที่หกเป็นกองทัพในสังกัดของกลุ่มกองทัพใต้นะครับ เคลื่อนกำลังเข้ามาเข้าตีสตาลินกราดโดยตรง นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยปีกของกองทัพที่หกเนี่ยมีกองทัพที่สามของโรมาเนียเนี่ยนะครับอยู่ทางปีกซ้าย ส่วนปีกขวาก็มีกองทัพที่สี่ของโรมาเนียเนี่ยคุ้มกันปีกขวาอยู่ทางใต้นะครับปีกซ้ายปีกขวามีพวกโรมาเนียคุ้มกันปีกให้ส่วนตรงกลางมีพวกเยอรมันบุกไปในสตาลินกราดนะครับ การรบในเมืองนะครับเกิดขึ้นทันทีเมื่อเยอรมันเข้าไปในสตาลินกราดนะครับ ในหนังสือพิชัยสงครามของซุนวูเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า ในบรรดาการรบที่เร็วที่สุด ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือการเข้าตีเมืองนะครับมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าเยอรมันเนี่ยนะครับเขาทำสงครามยานเกราะมาตลอดนะครับหน่วยรถถังของเขาเนี่ยสามารถแล่นเข้าตีที่หมายแล้วก็ยึดที่หมายแล้วแต่คราวนี้เขาจำต้องมาบุกเข้าไปรบในเมืองนะครับ ยานเกราะเยอรมันขี่เข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วเมืองสตาลินกราดก็เต็มไปด้วยซากปรักหักพังต่างๆมากมาย ซากอาคารซากของสิ่งกีดขวางที่พวกทหารรัสเซียมาวางเอาไว้นะครับ มันชะลอการรุกเอาไว้นะครับให้พวกเยอรมันเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้า ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเหล่าบรรดาพลเรือนและก็ทหารรัสเซียที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะครับก็ร่วมใจกันต่อสู้กับพวกทหารเยอรมันที่อยู่ในสตาลินกราดนะครับ แต่จนแล้วจนรอดนะครับพวกเยอรมันก็เคลื่อนทัพเข้าไปในสตาลินกราดได้ นะครับ จนทำให้ กองกำลังรัสเซียบางส่วนเนี่ยมาเหลือพื้นที่บริเวณแค่ริมฝั่งแม่น้ำวอลกาทางทิศตะวันตก นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับพวกรัสเซียอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำวอลกานะครับประเด็นก็คือสตาลินกับเหล่าบรรดาเสนาธิการของเขาเนี่ยเขามองแล้วว่าสตาลินกราดเนี่ยมันเป็นจุดที่เหมาะที่เขาจะทำลายกองทัพเยอรมันได้ และจะทำลายยังไงนะครับแผนก็คือว่าเขาต้องการให้พวกเยอรมันเนี่ยเคลื่อนกำลังทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในสตาลินกราด
อืม
โดยให้มันเข้ายึดเข้าไปยึดเลยก็ได้นะครับ พอเข้าไปยึดได้เนี่ยนะครับ ต่อให้ยึดเมืองนี้ได้เขาก็ข้ามน้ำไม่ได้ พอข้ามน้ำไม่ได้เขาอยู่ในเมืองแล้วเนี่ยนะครับพวกรัสเซียที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเนี่ยเขาสามารถใช้อาวุธหนักยิงถล่มเข้าไปในเมืองได้ ทั้งจรวดหลายลำกล้องทั้งปืนใหญ่พวกนี้รวมยิงเข้าไปใส่นะครับขณะเดียวกันการยิงสกัดกั้นของฝ่ายรัสเซียที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเนี่ยสามารถหยุดการเคลื่อนที่ของพวกเยอรมันได้ แล้วเขายังสามารถนำกำลังเสริมจาก ทางตะวันออกไกล นะครับแถบไซบีเรียพวกนี้เข้ามาช่วยเสริมกำลังในแนวรบด้านนี้ได้นะครับเยอรมันยึดเมืองได้เข้าไปเข้าไปในเมืองได้แต่ไม่สามารถข้ามแม่น้ำได้ขณะเดียวกันในตัวเมืองเองเนี่ยนะครับ เหล่าบรรดาทหารรัสเซียที่ทำการรบแบบจรยุทธ์เนี่ยนะครับซึ่งเขาชำนาญภูมิประเทศมากกว่าเขารู้ว่าตรงนี้ควรจะไปหลบตรงไหนถึงจะดักยิงพวกนาซีได้ ตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำมุดตรงนี้ไปโผล่ตรงนู้นได้อะไรพวกนี้นะครับนั่นจึงทำให้ทหารเยอรมันที่อยู่ในสตาลินกราดเนี่ยนะครับอยู่ไม่เป็นสุข
อืม
นะครับถึงยึดเข้าไปอยู่ในเมืองนี้ได้ปุ๊บพวกรัสเซียพวกอีวานก็บุกโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้เอาปืนมากราดยิงใส่อย่างนี้นะครับ
ก็เหมือนกับล่อให้เยอรมันเข้ามาติดกับอยู่ข้างในนี้ใช่ไหมครับไปต่อก็ไม่ได้
ใช่ครับ เข้าติดกันในเมืองนี้ไปต่อไม่ได้นะครับติดอยู่ในเมืองนี้นะครับ
อืม
สุดท้ายฤดูหนาวมาถึง นะครับเยอรมันขาดแคลนเครื่องกันหนาว
ครับ
นะครับแล้วก็อุปกรณ์ในการรบในฤดูหนาวเขาเคลื่อนกำลังไปต่อไม่ได้ก็ติดแหงกอยู่ในเมืองนี้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยฝ่ายรัสเซียเองก็มองเห็นจุดอ่อน ของพวกเยอรมันในสตาลินกราดแล้วนะครับว่า จุดที่เหมาะที่ทำลายกองทัพที่หกเนี่ยก็คือปีกทั้งสองฝั่งของกองทัพที่หกเองแหละก็คือพวกโรมาเนีย
ครับ
กองทัพที่สามกับกองทัพที่สี่เนี่ยนะครับ โดย รัสเซียเองเนี่ยเขาเริ่มปฏิบัติการหนึ่งเขาเรียกว่ายุทธการยูเรนัสนะครับเขาเคลื่อนกำลังเข้ามานะครับเคลื่อนกำลังเข้ามาโจมตีทหาร โรมาเนียทั้งสองฝั่ง ด้านนี้เลยพร้อมๆกันคุณภาพของทหารโรมาเนียเนี่ยก็มันก็ไม่สู้เท่าเยอรมันอยู่แล้วนะครับทั้งอาวุธทั้งยุทธวิธีต่างๆนะครับ คลื่นการเข้าตีของทหารรัสเซียซึ่งเป็นพวกทหารที่มาจากทางตะวันออกไกลนะครับยังสดใหม่อยู่ นะครับ สามารถตีฝ่าเข้ามาได้นะครับแล้วก็สามารถผลักดันผู้โรมาเนียให้ถอยไปได้ เสร็จแล้วทหารรัสเซียทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับเขาเคลื่อนกำลังเข้ามาตีโอบ
อื
ด้านหลังกองทัพที่หกอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็เคลื่อนกำลังจากทั้งเหนือทั้งใต้เนี่ยเข้ามาบรรจบกัน นะครับ เป็นการปิดทางถอยกองทัพที่หก
ก็ถือว่าโอบล้อมเลยใช่ไหมครับครับ
จากนั้น ครับผม ใช่ครับโอบล้อมเลย จากนั้นจึงค่อยๆล้อมทัพที่หกเอาไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆกระชับพื้นที่เข้าไปนะครับบีบเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ขณะเดียวกันพวกเยอรมันที่พยายามจะตีฝ่าเข้ามาช่วย กองทัพที่หกเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถฝ่ามาได้ เพราะว่ารัสเซียเองก็ทำการรบตั้งรับอย่างเหนียวแน่น
ครับ
นะครับไม่ให้พวก นาซีที่อยู่นอกวงล้อมเนี่ยตีฝ่ามาช่วยเพื่อนมันได้ นะครับ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ค่อยๆจัดการกับกำลังเยอรมันในสตาลินกราดไปทีละน้อยนะครับทั้งการยิงถล่มทั้งทิ้งระเบิดนะครับในสารระบบของของพวกรัสเซียเป็นอย่างนี้อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าบอกว่ายิงถล่มเนี่ยด้วยปืนใหญ่เนี่ยนะครับนั่นหมายความว่า วันนั้นทั้งวันเนี่ยคือใช้ใช้ปืนใหญ่ยิงตลอด
อืม
ทั้งวันเลย
ครับ
นะครับถ้าทิ้งระเบิดคือเครื่องบินทิ้งระเบิดทิ้งทั้งวันเลย
ไม่ลืมหูลืมตาเลยครับ
ใช่ครับไม่ลืมหูลืมตามีบันทึกของพลทหารวิลเฮมฮอฟมันนะครับกับพลทหารกึนเทอร์คอสโควารักที่เขาเขียน บันทึกเอาไว้ของเยอรมันนะครับทหารเยอรมันที่เขียนบันทึกเอาไว้เขาบอกว่า พวกรัสเซียเนี่ยนะครับยิงปืนใหญ่ใส่พวกเราเนี่ยนะครับทั้งวันทั้งคืนเลย นะครับเหมือนกับว่ามันยกเอาโรงงานปืนใหญ่เนี่ยมาไว้ในในแนวหน้าหรือหรือไงก็ไม่รู้นะครับมันถึงยิงได้อย่างนี้ทั้งวันเลย
ครับ คือกระสุนมีไม่หมด
ไม่หมดเลย
ยิงยังไงก็ยิงตลอดนะครับ
ยิงอย่าง ใช่ครับ ยิงรบกวนยิงสกัดกั้นยิงทุกอย่างนะครับจนทหารเยอรมันเนี่ยแทบจะสติแตกอยู่แล้วนะครับจนสุดท้ายกระสุนหมด เสบียงหมดนะครับทุกอย่างกลายเป็นศูนย์หมดสำหรับเยอรมันนะครับนั่นจึงทำให้กองทัพที่หกของเยอรมันเนี่ยถูกละลาย นะครับถูกละลาย อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เมื่อกองทัพที่หกถูกละลายเนี่ยนะครับมันส่งผลต่อแนวรบด้านอื่นๆด้วยนะครับแนวรบเนี่ยนะครับถ้ามันแตกสักแนวรบหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลต่อแนวรบทั้งหมดในแนวรบด้านตะวันออกนะครับนี่คือสตาลินกราด นะครับเมื่อพวกเยอรมัน ในสตาลินกราดเนี่ยยอมแพ้เนี่ยนะครับนั่นหมายความว่า ปีกซ้ายของทหารเยอรมันที่ลุกไปคอเคซัสเนี่ย ไม่มีไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
นะครับ นั่นจึงทำให้ทหารเยอรมันที่อยู่ในคอเคซัสเนี่ยจำต้องถอนกำลังออกมาให้เร็วที่สุด ไม่งั้นเขาจะถูกตีกระหน่ำนะครับ
อืม
พอทหารเยอรมันถอยออกมาเนี่ยนะครับฝ่ายโซเวียตเนี่ยก็เลยลุกกลับใหญ่เลยนะครับ
อืม
ผลักดันกลุ่มกองทัพใต้ให้ถอยนะครับถอยอย่างรวดเร็วเลย แล้วบางส่วนเนี่ยก็เลี้ยวขวาขึ้นไปทางเหนือนะครับไปร่วมตีกระหน่ำ กลุ่มกองทัพกลางอีก นะครับ แล้ว ทุกกองทัพนะครับทางด้านเหนืออีกก็ตีกระหน่ำพร้อมๆกัน
อืมเรียกว่าแพ้ที่นี่คือเสียสมดุลเลยใช่ไหมครับครับ
นั่น ใช่ครับเสียสมดุลหมดเลยนะครับ จน ทหารเยอรมันจนต้องถอยไปเรื่อยๆสุดท้ายนะครับฝ่ายโซเวียตเองที่จำต้องหยุด
ครับ
นะครับไปอยู่ที่เมืองเคิร์ส
อืม
จนเกิดสมรภูมิเคิร์สขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ
ครับ
แต่ว่าสมรภูมิเคิร์สเนี่ยก็ยังก็ยังไม่สามารถจะเปลี่ยนกระแสของสงครามได้เพราะว่า ฝ่ายโซเวียตเองก็รู้ว่าเยอรมันเองเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะรวมพลกันใหม่ นะครับ แต่ณเวลานั้นเนี่ยสงครามโลกครั้งที่ครั้งที่สองเนี่ยปีหนึ่งเก้าสี่สามเนี่ยทุกแนวรบของเยอรมันในยุโรปก็ดีหรือในแอฟริกาเหนือก็ดีนะครับ
ครับ
กำลังถูกผลักดันให้ถอยโดยพันธมิตรจากนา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 ชาติ
ครับ
ที่สำคัญก็คืออเมริกาเข้าสงครามแล้ว นะครับ
อ๋อ
พันธมิตรก็บุกเข้าไปในแอฟริกาเหนือบุกเข้าอิตาลีแล้วนะครับ
ครับ
กำลังบีบเยอรมันจากทุกทิศทุกทาง ทรัพยากรสงครามต่างๆที่มีอยู่เนี่ยต้องถูกแบ่งเอาไปแนวรบนู้นแนวรบนี้นะครับ
อืม
ยิ่งแนวรบรัสเซียเนี่ยมันกว้าง
ครับ
กำลังพลเป็นล้านเขาต้องการกำลังสนับสนุนเยอะๆแต่ก็ส่งมาไม่ได้เพราะว่าต้องแบ่งเป็นแนวรบอื่น
อืม
นะครับนั่นจึงทำให้น้ำหนักในการจะตีพวกรัสเซียที่เคิร์สเนี่ยมันมันไม่มากถ้าตอนที่เปิดยุทธการบาบารอสซาใหม่ๆนั่นจึงทำให้ฝ่ายเยอรมันเองก็ไม่สามารถจะพลิกเกมได้อีกครั้งในเคิร์สนะครับ
ครับ
และนั่นก็เลยทำให้สตาลินกราดเนี่ยเป็นจุดเป็นโดมิโนตัวแรกเลย ที่ล้มลงไปก่อนนะครับก่อนที่จะล้มตามต่อไปเรื่อยๆจนถึงการล่มสลายของกรุงเบอร์ลิน
อืม ครับ อืม
ครับผม
ครับต้องถือว่าการความพ่ายแพ้ที่สตาลินกราดเนี่ย
ครับผม
คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของสงครามโลกครั้งที่สองของฝ่ายเยอรมันเลย
ครับ ครับในยุโรปเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ